สวัสดีค่ะ วันนี้ลูกแก้วมีเคล็ดลับดีๆมาแนะนำสำหรับคุณผู้หญิงโดยเฉพาะเลยค่ะ ยิ่งถ้าใครที่อายุขึ้นเลขสามแบบลูกแก้วนะคะ มีทั้งปัญหาเรื่องของเชื้อราตกขาวที่สำคัญนะคะ น้องสาวมีกลิ่นแล้วก็ไม่กระชับหลวมนะคะ โอ้โห คุณสามีนี่บอกได้เลยนะคะว่าไม่ถูกใจสิ่งนี้ค่ะ แต่วันนี้ลูกแก้วมีสิ่งดีๆมาแนะนำค่ะ นี่ก็คือ Ye'fin นะคะ ผลิตภัณฑ์ตัวนี้นะคะ ช่วยให้ลูกแก้วมีชีวิตที่ดีดีขึ้นนะนะคะ ใช้เองค่ะ รับประกันความพึงพอใจนะคะสำหรับใครที่บอกว่ามีปัญหาในเรื่องของอกไม่ฟู รู้ไม่ฟิต สามีไม่ฟินนะคะ ตัวนี้ช่วยได้แน่นอนเพราะว่าลูกแก้วใช้เองด้วยตัวนี้รับรองว่าฟินแน่นอนนะคะ ตัวนี้ทำให้คุณสาวๆค่ะกลับมาเป็นสาวอีกครั้งหนึ่งนะคะ เพราะว่าสำหรับตัว Ye'fin ตัวนี้นะคะเขามีส่วนผสมค่ะ โอ้โห เป็นสมุนไพรจีนนะคะ เยอะมากๆเลย ไม่ว่าจะเป็นเสกตีนะคะ โสม ตังกุย แล้วก็หลินจือนั่นเองค่ะ ซึ่งจะช่วยในเรื่องของระบบภายในของคุณผู้หญิงได้ดีมากๆเลย และที่สำคัญค่ะ ก็ช่วยในเรื่องของตกขาว เชื้อรา แล้วก็น้องสาวมีกลิ่นที่สำคัญ ฟิตกระชับ แน่นอนนะคะ โดนใจคุณสามีแน่นะคะ และก็ที่สำคัญค่ะ เราได้รับมาตรฐาน อย.นะคะ เพราะฉะนั้นมั่นใจได้เลยว่าใช้แล้วติดใจแน่นอนค่ะนะคะ สมุนไพรแท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ค่ะ แล้วก็วันนี้เขามีโปรโมชั่นด้วยนะคะ หนึ่งกล่อง หกร้อยเก้าสิบ บาทค่ะ แต่เดี๋ยวก่อนถ้าวันนี้ซื้อเยอะยิ่งคุ้มค่ะ สามกล่องอยู่ที่ หนึ่งพันเก้าสิบ บาทค่ะ และยังไม่หมดนะคะ จัดเต็มสำหรับโปรโมชั่น หก กล่องเอาไปเลยค่ะ ราคาพิเศษ หนึ่งพันหกร้อยเก้าสิบ บาทนั่นเอง แต่ถ้าใครที่โอนตอนนี้รับส่วนลดทันทีอีก หนึ่งร้อย บาททุกโปรโมชั่นเลยค่ะ เพราะฉะนั้นแล้วสาวๆ ขึ้นเลขสาม สามีสะกิดแล้วหลับนะคะ เพราะฉะนั้นตัวนี้ช่วยได้แน่นอนสะกิดปุ๊บติดปั๊บอ่านะคะ ใครที่มีปัญหาเหล่านี้กวนใจ Ye'fin ตัวนี้ช่วยได้แน่นอนค่ะ